สวัสดีครับทุกท่าน ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องดูคอมเมนต์ วันนี้ผมมีคอมเมนต์น่าสนใจ จากชาวเกาหลีใต้มาให้ได้ติดตามกันครับ หลังจากที่ผมไปเจอคลิปวิดีโอบน ยูทูบ ซึ่งเป็นภาษาเกาหลี ชื่อวิดีโอที่แปลเป็นไทยคือเทควันโดปะทะมวยไทย คลิปมาจากช่องของชาวเกาหลีใต้ครับ ชื่อช่องนี้แปลว่าวิดีโอตลก แต่คลิปนี้ไม่ได้เป็นการต่อสู้ เพื่อวัดแพ้ชนะอย่างดุเดือดบนเวที แบบที่หลายคนคุ้นเคยกันนะครับ คลิปนี้ดูจะเป็นการแสดงทักษะมากกว่าครับ โดยมีนักสู้ต่างชาติสองคน มาโชว์เทคนิคของศิลปะการต่อสู้ทั้งสองฝั่ง คือเทควันโดและมวยไทย ทั้งสองออกอาวุธใส่กันหลายครั้ง แต่ท่ามกลางการโจมตีด้วยทักษะที่ต่างกัน ผลสุดท้ายจบลงที่ทั้งคู่ต่างก็ลงไปนอน จากการเตะสวนกันในฉากสุดท้าย ความสนุกของคลิปนี้ นอกจากการต่อสู้ที่ตลกแล้ว ยังมีคอมเมนต์จากชาวเกาหลีใต้ ที่เข้ามาแสดงความคิดเห็นหลากหลาย บางคนพูดถึงความเร็วของเทควันโดที่ใช้เท้าเป็นหลัก เปรียบเทียบเหมือนดาบ ในขณะที่มวยไทยมีการใช้อาวุธหลายอย่าง แต่ช้ากว่าเล็กน้อย อย่างไรก็ตาม มีบางคอมเมนต์ที่แสดงความเห็นชัดเจนว่า ถ้าต้องสู้กันจริงๆ มวยไทยจะเป็นฝ่ายชนะแน่นอน เทควันโดและมวยไทย เป็นศิลปะการต่อสู้ ที่มีต้นกำเนิดจากวัฒนธรรม และปรัชญาที่แตกต่างกันอย่างชัดเจน แต่ทั้งสองก็ได้รับความนิยมในระดับสากล แต่ละแขนงมีลักษณะเด่นเฉพาะตัว ที่ทำให้ผู้ฝึกฝนสามารถพัฒนาทักษะ ทางร่างกายและจิตใจ ในรูปแบบที่ไม่เหมือนกัน ทั้งเทควันโดและมวยไทย เป็นศิลปะการต่อสู้ที่มีความโดดเด่นเฉพาะตัว และแต่ละแขนงก็มีเสน่ห์ในแบบของตัวเอง เทควันโดมีความเร็ว และการใช้เท้าที่หลากหลาย ขณะที่มวยไทยมีพลัง และการใช้ทั้งร่างกายเป็นอาวุธ ไม่ว่าจะเลือกฝึกฝนศิลปะการต่อสู้อันใด ก็สามารถเสริมสร้างความแข็งแกร่ง และพัฒนาจิตใจได้ คอมเมนต์ของผู้ชมคลิปนี้ แสดงถึงมุมมองที่แตกต่างกัน เกี่ยวกับศิลปะการต่อสู้ทั้งสองอย่าง และถ้าเพื่อนๆมีความคิดเห็นเพิ่มเติม เกี่ยวกับการต่อสู้ระหว่างเทควันโดกับมวยไทย ก็อย่าลืมมาร่วมพูดคุยกันในคอมเมนต์นะครับ เดี๋ยวเราไปรับฟังความคิดเห็นของชาวเกาหลีกันครับ ว่าพวกเขาคิดเห็นกันอย่างไร ไปเริ่มที่คอมเมนต์แรกกันเลยครับ คอมเมนต์แรกนะครับ เป็นความจริงที่ว่า เทควันโดนั้นแข็งแกร่ง แต่ในการต่อสู้จริง ยูยิตสูหรือมวยไทยนั้นมีประโยชน์มากกว่า แต่เมื่อนักกีฬาระดับมืออาชีพ มาพบกันเทควันโดก็สามารถเป็นผู้ชนะได้ คอมเมนต์ต่อมาครับ เทควันโดให้ความสำคัญกับการเตะมากเกินไป ถ้ามีการผสมผสานการชกมวย และมวยปล้ำเพิ่มเข้าไป คงจะทรงพลังในการต่อสู้ระยะประชิด คอมเมนต์ต่อมาครับ เทควันโดเป็นกีฬาต่อสู้ที่ยอดนิยมในหมู่นักกีฬาต่างชาติ คอมเมนต์ต่อมาครับ มาพูดถึงอัตราการชนะเทควันโดและมวยไทยกันดีกว่า เว้นแต่จะเป็นเทควันโดสไตล์เกาหลีเหนือ ความจริงก็คือ เทียบศิลปะการต่อสู้ไทยไม่ได้ คอมเมนต์ต่อมาครับ พูดตามตรงฉันคิดว่ามวยไทย ดีกว่าเทควันโดในแง่ของการโจมตี ความเสียหายสูงต่อร่างกายและความเร็ว คอมเมนต์ต่อมาครับ เทควันโดเท่ากับความเชี่ยวชาญทางไกล มวยไทยเท่ากับเชี่ยวชาญระยะใกล้ คอมเมนต์ต่อมาครับ การที่กีฬาชนิดใดเหนือกว่ากัน หรือแข็งแกร่งมากกว่า มันควรขึ้นอยู่กับระดับการฝึกซ้อม ในกีฬานั้นๆด้วย คอมเมนต์ต่อมาครับ ในเหล่าบรรดาการต่อสู้ด้วยมือเปล่าอย่างเช่น คิกบ็อกซิ่งและมวยไทย หากนักเทควันโดกับนักมวยไทย นักเทควันโดจะล้มลงทันที คอมเมนต์ต่อมาครับ ตามที่คาดไว้การออกอาวุธ ของมวยไทยเพียงครั้งเดียวมันหนักมาก ส่วนเทควันโดมีการเคลื่อนที่รวดเร็ว มีการโจมตีซ้ำๆ และมีท่าไม้ตายเดียว ที่ดูเหมือนจะเป็นท่าพิเศษของเทควันโด เกาหลีจงเจริญ คอมเมนต์ต่อมาครับ สมัยนี้เวลาดูแมตช์หรือการสาธิตเทควันโด จะดูเหมือนละครสัตว์มากกว่า เทควันโดกลายเป็นสไตล์อวดดีเกินไป คอมเมนต์ต่อมาครับ คุณคิดเหมือนฉันเลย ในมวยไทยแค่หมัดเดียวนั้น มีความแข็งแกร่งมาก แต่ในเทควันโด การเตะให้ความรู้สึกเหมือนเพียงหมัดเดียวของมวยไทย คอมเมนต์ต่อมาครับ ฉันเรียนมวยไทยมาด้วย แต่เทควันโดดีกว่า คอมเมนต์ต่อมาครับ เทควันโดให้ความรู้สึกที่โดดเด่นและรวดเร็ว มวยไทยหนักและทรงพลังแต่ช้า สรุปคือถ้าเราโดนเพียงครั้งเดียว คงต้องเรียกรถพยาบาล แล้วก็มีคนมาตอบคอมเมนต์นี้ครับ นี่เป็นครั้งแรกที่ฉันได้ยินว่ามวยไทยช้า คอมเมนต์ต่อมาครับ ปัญหาที่ใหญ่ที่สุดคือเทควันโด ไม่ได้ฝึกกระดูกของคุณ แต่มวยไทยเตะกันจนกระดูกหัก พวกเขาเสริมสร้างกระดูกได้แข็งแรง ถ้าเป็นการเตะทั้งสองมาเจอกัน ทั้งเทควันโดและมวยไทย ดูเหมือนว่าเทควันโดจะจบลง คอมเมนต์ต่อมาครับ ฉันรู้ว่าเทควันโดแข็งแกร่ง และการได้เห็นมวยไทยแสดงศักยภาพออกมา ความรู้สึกมันก็แตกต่างออกไปเล็กน้อย คอมเมนต์ต่อมาครับ จากประสบการณ์ของฉัน เมื่อครั้งหนึ่งที่ไปประเทศไทย มีเพื่อนชาวไทยของฉัน พาเข้าไปร่วมดูการฝึกซ้อมมวยไทยที่นั่น มันเต็มไปด้วยนักชกที่มีร่างกายแข็งแรงมากๆ และเสียงที่พวกเขาเตะกระสอบทราย ก็ดังสนั่นมากเช่นกัน ความหนักหน่วงทั้งเข่า ศอกขามันบ้ามาก และสุดท้ายฉันก็มีโอกาส ฝึกซ้อมกับพวกเขาเพียงเล็กน้อย ในความคิดของฉัน อะไรดีกว่าไม่ใช่สิ่งสำคัญเลย คอมเมนต์ต่อมาครับ จุดอ่อนของเทควันโดในการต่อสู้ระยะประชิด ดูเหมือนว่าจะมีอยู่จริงๆ อย่างไรก็ตามการเตะ มันมีพลังมากกว่าแขนถึงสามเท่า เทควันโดสามารถเตะได้เรื่อยๆ หรือเตะไปรอบๆ สามร้อยหกสิบ องศา คอมเมนต์ต่อมาครับ หากดูอัตราการต่อรองมวยไทยชนะ เก้าสิบเปอร์เซ็นต์ เทควันโดเท่ากับคะแนน มวยไทยเท่ากับกีฬาต่อสู้ อย่าพูดอะไรเลย คอมเมนต์ต่อมาครับ เทคนิคที่อันตรายจริงๆถึงชีวิต ในเทควันโดก็มี ฝึกหน้าแข้งด้วย มันเป็นเทควันโดแบบดั้งเดิม ขึ้นอยู่กับการฝึกฝน คอมเมนต์ต่อมาครับ เทควันโดให้ความรู้สึก เหมือนเป็นการเคลื่อนไหวที่พิเศษ คอมเมนต์ต่อมาครับ ในบรรดาเทคนิคการใช้มือเปล่าและเท้าเปล่า การเตะเทควันโดนั้น มีพลังอย่างท่วมท้น คอมเมนต์ต่อมาครับ ทักษะศิลปะการต่อสู้ ขึ้นอยู่กับร่างกายและความรู้สึกทางกายภาพส่วนบุคคล คอมเมนต์ต่อมาครับ เทควันโดจะส่งพลังมาก ถ้าผสมผสานการชกมวย คอมเมนต์ต่อมาครับ เทควันโดที่เป็นแค่กีฬา กับเทควันโดที่แท้จริง มันไม่เหมือนกันนะเพื่อน คอมเมนต์ต่อมาเป็นคอมเมนต์สุดท้ายครับ ทั้งสองศิลปะการต่อสู้นั้น มีเอกลักษณ์ที่เฉพาะตัว และมีความโหดร้าย สามารถทำอันตรายถึงชีวิตได้ทั้งคู่ เพราะทั้งสองมันยอดเยี่ยม ครับนี่ก็เป็นแค่ความคิดเห็นบางส่วนนะครับ ไม่ใช่ความคิดเห็นทั้งหมด ท่านใดสนใจชมวิดีโอนี้ ผมได้ทิ้งลิงก์ไว้ที่ใต้คลิปนี้นะครับ เนื้อหาในคลิปนี้ก็มีเพียงเท่านี้ครับ ผิดพลาดประการใดก็ขออภัยด้วยนะครับ เพื่อนๆมีความคิดเห็นอย่างไร ฝากไว้ที่ช่องคอมเมนต์ด้วยนะครับ ฝากกดไลค์ กดติดตาม เป็นกำลังใจให้ช่อง Thailand Story Today ด้วยนะครับ สวัสดีครับ